โอ๊ยปวดเข่าปวดหลังเมื่อยตัวเจ็บข้อทำยังไงดีคะ ใครที่มีอาการอย่างนี้ทราบดีว่าเป็นแล้วต้องทุกข์ทรมานกับการใช้ชีวิตประจำวันขนาดไหนทำให้เสียคุณภาพชีวิต แถมวิธีการรักษาก็ยาก จนหลายคนเรียกว่าเป็นโรคเวรโรคกรรม แต่จริงๆแล้วโรคนี้เกิดจากสาเหตุอะไร ป้องกันอย่างไร และเป็นแล้วมีทางแก้ไขโดยไม่ต้องพึ่งยาได้หรือไม่ วันนี้มีคำตอบค่ะ เริ่มจากการมาดูกันว่าพฤติกรรมแบบใดเป็นตัวเร่งให้ข้อต่างๆตามร่างกายของคุณเสื่อมลง จนต้องกลายเป็นโรคข้อเสื่อมไปฟังกันค่ะ พฤติกรรมบางอย่างของเราในกิจกรรมประจำวันนี้เองล่ะค่ะคุณผู้ชมที่ส่งผลให้ข้อต้องรับแรงกดมากจนเกินไป กลายเป็นโรคข้อเสื่อมได้ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งคุกเข่า นั่งขัดสมาธิเป็นเวลานานๆ การใส่รองเท้าส้นสูงยืนหรือเดินนานๆ การนั่งทำงานในอิริยาบถเดิมๆไม่มีการเคลื่อนไหวนอกจากนี้สาเหตุที่เร่งให้เกิดโรคข้อเสื่อม ไม่ใช่แค่พฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมาย และจากสถิติการป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมที่นับวันจะเพิ่มสูงขึ้น โดยพบว่าผู้ที่ป่วยเป็นโรคนี้ไม่ใช่แค่คนวัย สี่สิบ ปี หรือผู้ที่กำลังเข้าสู่วัยทองเท่านั้นนะคะ แต่หนุ่มๆสาวๆที่ไม่ดูแลสุขภาพ ใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมๆ กับพฤติกรรมเสี่ยง ก็มีโอกาสจะเป็นโรคข้อเสื่อมได้เช่นกันแม้วัยจะห่างไกลการเป็นโรคนี้ก็ตามค่ะ วิธีการสังเกตอาการของโรคข้อเสื่อม เริ่มจากอาการปวดข้อที่ประสบปัญหาก่อน ซึ่งโดยส่วนใหญ่มักจะมีอาการข้อตึงในตอนเช้า และมักจะมีอาการปวดในช่วงออกกำลัง เมื่อขยับข้อจะเกิดเสียงกระดูกเสียดสีกัน หลังจากนั้นข้อจะบวมโตขึ้น เนื่องจากมีการสร้างกระดูกอ่อน เอ็นและเนื้อเยื่อเพิ่มขึ้น รวมถึงกล้ามเนื้อรอบข้อก็จะอ่อนแรงค่ะ หากเป็นโรคข้อเสื่อมแล้วรักษาอย่างไร การรักษาโรคข้อเสื่อมในปัจจุบันทำได้หลายวิธี ตั้งแต่การทำกายภาพบำบัด การใช้ยาสเตียรอยด์ การผ่าตัดเปลี่ยนข้อ ซึ่งแต่ละวิธีล้วนมีค่าใช้จ่ายสูง มีผลข้างเคียงในระยะยาว และนับเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ จึงทำให้การรักษาโรคข้อเสื่อมไม่ได้ผลเท่าที่ควรค่ะ มีทางเลือกอื่นที่ได้ผลและปลอดภัยกว่าหรือไม่คำตอบคือมีค่ะ เป็นเรื่องน่ายินดีที่ทุกวันนี้วิวัฒนาการของธรรมชาติบำบัดทำให้ผู้ที่ประสบปัญหาโรคกระดูกและข้อเสื่อม มีทางออกที่ปลอดภัยกว่า
มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสารสามตัวมากเกินไป คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา interleukin หก และ interleukin สิบเจ็ด นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบตามข้อต่างๆ ผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า สอง แคปซูล ก่อนนอน สอง แคปซูล ก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสารสามตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืชห้าชนิด คือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับ เมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้ว สารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้าง มวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อน ซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป
จากการที่มีการตอบรับการใช้งานวิจัยของ APCO ในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจำนวนมาก เมื่อเร็วๆนี้ APCO จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเข่า เข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเข่า มีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า สามร้อย คน และมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง ยี่สิบ คน ในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับ
ทราบว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเพราะอะไรฮะ
อืมมันมันปวดอะค่ะมันเจ็บ
อืม
ขับรถก็เจ็บ
โอ้
ขับรถก็เจ็บบางครั้งปวดมากเวลาเมื่อก่อนมันจะเป็นมันไม่ใช้เกียร์ออโต้
แสดงว่าเจ็บนี่ไม่ใช่เข่ามันมาถึงต้นขาเลย
ใช่ค่ะ
อืม อืมอืม
ใช่ค่ะ
แล้วไปหาหมอไหมครับ
ไปค่ะ
คุณหมอบอกว่า
เอ่อคุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อม
อืม
ก็เอ็กซเรย์นะคะเอ็กซเรย์แล้วก็เป็นข้อเข่าเสื่อมจริง
แล้วคุณหมอฟันธงไหมครับว่าจะรักษายังไงให้หาย
ๆก็เขาบอกว่าให้ออกกำลังกายตรงข้อเข่า
อืม
นะคะเขาก็บอกวิธีมาแล้วก็ห้ามนั่งพับเพียบอะไรทั้งหลายแหละที่เป็นสูตรของเขาเลย
ครับครับ
ก็ปฏิบัติตามนั้น
แล้วดีขึ้นไหมฮะ
นะคะก็ดีขึ้นบ้าง ดีขึ้นบ้าง
เออเออก็คือเลี่ยงอะไรที่มันจะทำลายข้อเข่าเห็นบอกมีนิ้วข้อนิ้วอักเสบด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะข้อนิ้วมืออักเสบ เป็นค่ะคือตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะแข็ง มันจะกำจะแบนี่จะลำบากมาก
อืมอืม
แต่ตอนนี้ไม่เป็นละค่ะ
ไม่ล็อกแล้วว่างั้น
ไม่ ไม่เคยไปไม่ใช่เป็นนิ้วล็อกนะคะ
เออ
มันแค่แข็ง
มันเกร็งเกร็งกลางกลางไม่สุด
กำไม่สะดวกใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเวลาจะกำก็คือปวด
ใช่ค่ะมันจะเจ็บ
มันจะเจ็บ
มันจะเจ็บ
อ่าฮะ
แต่ตอนนี้หายแล้วค่ะ
แล้วผมว่าอาจารย์สัมพันธ์เป็นคนแนะนำอาจารย์หรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
ว่าตอนตอนแรกเชื่อไหมฮะ
เชื่อไหมเหรอคะ ก็ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วคะก็ต้องเชื่อตุลาห้าเจ็ด
อืม
ที่รู้จักงานวิจัยของของอาจารย์ใช่ค่ะ
อาจารย์พิเชษฐ์อ่าฮะ
ก็พอได้ก็สั่งจากอ่าผอเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็รีบทานเลย
แล้วผลกี่วันรู้สึก
ประมาณมาจะรู้สึกตรงข้อนิ้วมือก่อน
ครับ
ข้อนิ้วมือประมาณสิบห้าวัน
อืม
นะคะดีขึ้นเลยไม่กลับมาเป็นอีกเลย
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ไม่เป็นอีกเลยนะฮะ
ใช่ค่ะไม่เป็นอีกเลย
โอ
อันนี้ยืนยันได้นะคะ
้
ยืนยันได้
เพราะว่านิ้วมือนี้ถ้าเจ็บไปเนี่ยมัน
มันทำงานก็ลำบาก
เดินก็เจ็บ
หัวเข่าก็เจ็บ
หยิบของก็เจ็บ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออทำอะไรก็ไม่ได้นี่มันทรมาน
ทรมาน
เออแล้วแล้วกับหัวเข่าภายในเมื่อไหร่ถึงรู้สึกว่า
หัวเข่านี่ประมาณ ประมาณยี่สิบกว่าวันได้ไหมคะ
เออ
หลังจากที่ทานแล้วนะคะประมาณยี่สิบกว่าวันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ อืม
เดินได้มากขึ้น
ครับ
ค่ะ แล้วก็เดิน
ตอนนั้นยังสอนอยู่ด้วย
สอนค่ะตอนนี้ก็ยังสอนอยู่
ตอนนี้ก็ยังสอนก็คือยังไม่เกษียณว่าอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
จากเดิมนี่คือเดินขึ้นเดินลง
เดินขึ้นเดินลงก็ปกติทุกวันนี้ก็ต้องขึ้นไปชั้นสอง
ครับ
ค่ะ
แต่ความรู้สึกมันต่างกัน
ต่างค่ะ เดินขึ้นปกติ แล้วที่สำคัญที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาประมาณวันที่สี่ค่ะ
ครับ
พานักศึกษานักเรียนไปทัศนศึกษา
อืม
สวนนงนุชก็ต้องเดิน
อ่าอ่าฮะ
ค่ะ และที่สำคัญกว่านั้นก็เข้าห้องน้ำไปเจอห้องน้ำแบบยองๆนั่งได้ค่ะทดลองตัวเองด้วย
โอ้โห เป็นของขยาดของ
ใช่แต่เอ๊ะตอนแรกจะเข้าหรือไม่เข้าดี ก็เอาเข้าดีกว่าทดสอบตัวเองปรากฏว่านั่งได้สุดเต็มร้อย
อืมอืมอืม
ขึ้นเองโดยไม่ต้องมีอะไรเกาะเลยนี่ยืนยันได้
เออ โอ้โหยอดเยี่ยมเลยนะครับเออ
จริงๆค่ะ ทำอะไรได้เดินได้ไกลได้มากขึ้น
ครับครับแข็งแรงขึ้นไหมฮะ
ดีกว่าปกติแข็งแรงค่ะ
แข็งแรงขึ้นด้วยนะครับแม่ก็น่ายินดีมากครับขอบคุณมากครับคุณสุภาพรครับ
ค่ะ
มีปัญหานิ้วล็อกกับข้อเข่าอักเสบนะฮะซึ่งผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตอนนี้เนี่ยน่าจะมีอาการคล้ายๆกันนะฮะ สวัสดีครับคุณเล็กครับ คุณเล็กนิ้วล็อกเมื่อปีห้าสามนะฮะปวดมากเป็นนิ้วนิ้วไป
ค่ะ ค่ะ
นะฮะนิ้วมือใช่ไหมฮะ
นิ้วมือค่ะ
เอ่อเดี๋ยวต้องย้อนกลับมาถามอาจารย์อภัยสักนิดนึงอาการนิ้วล็อกเกิดจากอะไรครับ
ข้อเริ่มเสื่อม
โอ้โห แสดงว่าอาจารย์จะบอกว่าแก่
ไม่ค่ะเพราะว่าถ้าใช้มือทำงานเยอะมันก็เสื่อมได้
ค่ะ
อ๋อคือคน
มันไม่จำเป็นต้องอายุเสมอไป
อายุธรรมดาก็วัยคนทำงานวัยทำงานก็ได้
ค่ะ ลองสังเกตคนที่ใช้
เมาส์
เมาส์อยู่ตลอดเวลา
อื
นิ้วจะล็อก
ม
อายุยี่สิบกว่าสามสิบก็นิ้วล็อกละ
เด็กก็เป็น
เป็นได้ค่ะ
เขาบอกเด็กที่เล่นเกมคอมพิวเตอร์อะ ที่ใช้นิ้วในการเล่นเกมคอมพิวเตอร์จากเครื่องโทรศัพท์หรือจากเอ่อเครื่องเล่นเกมทั้งหลายเนี่ยมีโอกาสเป็นได้เหมือนกันนี่ล็อกนิ้วไหนฮะของคุณเล็ก
ของเล็กนิ้วนิ้วชี้นิ้วกลาง
ทราบสาเหตุไหม
ช่วงแรกเนี่ยมันจะมีอาการชาที่ ที่แขนก่อนนะฮะ
ครับ
เช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยจะชาแล้วก็แข็งเหมือนกับท่อนหินเลยฮะ
อืม
แล้วมาสักระยะหนึ่งก็นิ้วเริ่มล็อก
แต่ล็อกแค่สองนิ้ว
ล็อกสองนิ้วก่อนค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นล็อก
มาล็อกข้างขวาอีกค่ะ
อืม แต่ไม่เคยใช้งานหนัก
ใช้ก็
ก็ธรรมดา
ก็ฮะ
เออ แปลกนะฮะ
เขาบอกว่าแม่บ้าน เวลาเกิดข้อเสื่อมเนี่ยจะเริ่มที่นิ้วมือก่อน
อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าเป็นแม่บ้านนะคะเพราะ
ถ้าเป็นแม่
ค่ะ
ว่าการทำงานจุกจิกจุกจิกมันจะใช้มือตลอดเวลา
บ้าน เพราะว่าใช้นิ้วชี้สั่ง หรือเปล่าฮะ
อาจจะเป็นลัก
ตั้งสามีทำนะ
ใช้สามีทำนะ
<laughs> ไม่ใช่ เผอิญทำอาหารสุขภาพอะค่ะ
ครับ
แล้วก็บางครั้งถ้าเด็กไม่ว่างเด็กขาดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไปช่วยลงมือหั่นผักบ้างจับนู่นจับนี่บ้างแล้วก็เหมือนกับที่อาจารย์ว่าจะจับเมาส์ด้วยค่ะ
อืม ล็อกนี่หมายถึงว่ากำไม่ได้หรือคายไม่ได้
ทั้งสองอย่างค่ะกำได้ไม่สุดค่ะกำได้แบบแค่แค่เนี้ย
กำก็กำไม่เข้าไม่สุด อ่าฮะ แล้วพอคลาย
ค่ะ คลายมันก็ต้องเอามืออีกข้างไปเขี่ย
ต้องอีกมีข้างมาขยับออก
ค่ะ
อืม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 อ้าวเสร็จแล้วไปหาคุณหมอไหมฮะ
ไปค่ะ
คุณหมอบอกว่า
มาเป็นแล้ว คุณหมอจะฉีดยาปีสี่ห้าสี่
ห้าสี่
จะฉีดยาไปแล้วครั้งหนึ่งอะค่ะอาจารย์ ฉีดไปแล้วก็ มาอีกระยะก็เป็นอีกค่ะ
คือฉีดก็คือหาย
เชื่อมันก็ดีขึ้นนะหายปวดหาย ไม่เอ่อตึงยังเป็นอยู่ค่ะแต่หายปวด
แต่ไม่ล็อก
ค่ะล็อกนิดหน่อย
ฉีดอะไรครับอาจารย์
ส่วนใหญ่ก็จะฉีดสเตียรอยด์นะคะ
โอ้ ก็ได้ชั่วคราว
ค่ะ
ได้ช่วย
ไม่ถาวร
ก็ก็ได้ชั่วคราวอาจจะสัก
ค่ะ
อืม
สองเดือนสามเดือนแล้วมันก็จะกลับมาใหม่
ค่ะ
คุณหมอบอกก่อนไหมครับว่าจะไม่หาย
คุณหมอบอกสักระยะหนึ่งแต่ก็ประมาณสักสามเดือนที่อาจารย์ว่าสามเดือนกว่าเนี่ยก็เริ่มเริ่มมีอาการอีกอะค่ะอันนี้คุณหมอก็นัดจะผ่าแล้ว
อ๋อ เออพอพอรุนแรงไปทำไมต้องผ่าครับอาจารย์ครับ
คือมันจะมีพังผืดเกิดขึ้นด้วย
อือหือ
เนื่องจาก เวลานิ้วเราล็อกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการอักเสบใช่ไหมฮะ
ครับ
เกิดขึ้นมันจะตามมาด้วยการอักเสบอะไรเนี่ยร่างกายก็ซ่อมแซมตัวเองมันก็จะเป็นพังผืด
แสดงว่าเป็นอาการเริ่มต้นของข้ออักเสบ
เวลานิ้วเราล็อกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการอักเสบใช่ไหมฮะ
ครับ
เกิดขึ้นมันจะตามมาด้วยการอักเสบอะไรเนี่ยร่างกายก็ซ่อมแซมตัวเองมันก็จะเป็นพังผืด
แสดงว่าเป็นอาการเริ่มต้นของข้ออักเสบ
เอ่อ เป็นอาการเริ่มต้นของข้อเสื่อม
เป็นข้อเสื่อมนะครับอ่าข้อเสื่อมกับข้ออักเสบไม่เหมือนกันเพราะอีกอาการหนึ่งของคุณเล็กคือข้อเข่าอักเสบ
ค่ะ ปวดเข่าแล้วก็มันเสียงดังกุ๊บกับกุ๊บกับเวลาเคลื่อน
เอ
อื่
อ
ม
อันนี้เสียงดังกึบกับกึบกับก็คือข้อเสื่อม ถ้าถ้าเราบอกคือข้อเสื่อมเนี่ยมันอาจจะอักเสบได้
ค่ะ
อืม
แต่บางคนไม่อักเสบเลยนะฮะ
อือหือ
บางคนไม่รู้สึกปวดเลย
อืม อืมแต่เสื่อมไปแล้ว
แม้จะมีเสียงกึบกับก็ตาม
ครับ
นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นข้อเสื่อมมากกว่านะคะเพราะว่าถ้า
ค่ะ
อ๋อ
ข้ออักเสบเนี่ยถ้าอักเสบขึ้นมาเมื่อไหร่ท่องไว้เลยปวดบวมร้อนแดงกดเจ็บ
อ๋อ
นั่นใช่ แสดงว่าเป็นเสื่อม
ค่ะ
ก็อาจจะมีความสัมพันธ์กัน ทั้งนิ้วล็อกแล้วก็ข้อเข่าด้วย
ค่ะ
พอนิ้วล็อกปุ๊บเข่ามาเมื่อไหร่ฮะ
เข่ามาติดติดกันเลยค่ะใกล้เคียงค่ะค่ะ
ใกล้ๆกันเลยเออ
ขึ้นบันได ขึ้นบันไดปกติจะไปแบงค์นะมีอยู่แบงค์แบงค์แบงค์ไทยพาณิชย์เนี่ยชันมากเลยขึ้นไปก็เสียวต้องจับต้องสาวเรา
อ๋อเขาอยู่ชั้นสูงหน่อย
ค่ะต้องสาวขึ้นไปแล้วก็ต้องหยุดพักอะไรอย่างเงี้ยมัน
เออ อืม
ทั้งเข่าทั้งอะไรไม่มีกำลังฮะอาจารย์ฮะ
อือหือ
แล้ว
ผมว่าเป็นอาการหนึ่งคือต้องต้องขออนุญาตคุณคุณเล็กอายุห้าสิบเจ็ดปี
ห้าสิบหกเกือบห้าสิบเจ็ดแล้วฮะ
ห้าสิบหกเกือบห้าสิบจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของวัยด้วยไหมฮะ
น่าจะเกี่ยวกับอายุด้วยนะคะเพราะว่าวัยหมดประจำเดือนเนี่ย
ค่ะ
อ่า
ส่วนใหญ่มันจะมีอาการต่างๆตามมา
อื
อ่าอย่างแรกก็ข้อเสื่อม
ม
นะคะ
อาจารย์ อาจารย์ของเล็ก ตัดมดลูกทิ้งไป
ตัดมดลูกด้วย
สักสิบ ค่ะตัดมดลูกด้วยสิบกว่าปีแล้วค่ะ
จะเกี่ยวกับระบบของฮอร์โมนเพศหญิงด้วย
คือถึงแม้จะตัดไปแล้ว
อ่าก็คือไม่ใช่ตัดไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิด
ไม่เกี่ยวกันใช่ไหมฮะ
เกี่ยวฮะ
อ๋อ
เกี่ยว
ไม่มีฮอร์โมนไงฮะ
ไม่มี
อ่าพอตัดไปสิบกว่าปีแล้วก็เลยขาดฮอร์โมนด้วย
ฮะ ฮะแล้วก็อายุห้าสิบนี่ระดับฮอร์โมนมันก็เริ่มลดลง
อืม
คือวัยหมดประจำเดือนนะฮะแล้วก็ฮอร์โมน มันลดลงมันก็จะหมดประจำเดือนใช่ไหมฮะ
ครับ
ของผู้หญิงเนี่ยระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยจะค่อนข้างสำคัญนะคะ
อืมมันจะสัมพันธ์ไปกับ
อ่าใช่ฮะ
อาการต่างๆของร่างกายเสร็จแล้วคุณหมอบอกไหมครับว่าไอ้ข้อเสื่อมนิ้วล็อกทั้งหลายนี้จะรักษายังไงให้หาย
ค่ะ
คือคุณหมอให้ให้ผ่าตัด
หนึ่งผ่าตัดเพื่อเอาพังผืดออก
ค่ะ ค่ะ
แล้วข้อเข่า
ข้อเข่าไม่พูดถึงเพราะว่ารักษาส่วนใหญ่จะไปรักษาที่นิ้วก่อนค่ะ
เอานิ้วก่อน
ค่ะ
อ่าฮะถ้าโดยปกติทั่วไปแล้วในทางการแพทย์นิ้วล็อกข้อเข่าเสื่อมน่าจะมีอาการจากข้อเสื่อมเหมือนกัน น่าจะสัมพันธ์กัน
ค่ะ ค่ะมันมันก็ไม่สำคัญหรอกบางคนเข่าไม่เป็นก็มี
จะรักษาด้วยยังไงฮะ อ่าฮะ
แต่ว่าเป็นที่นิ้วที่นิ้วเนี่ยส่วนใหญ่เราจะพบค่อนข้างเยอะสำหรับผู้สูงอายุ
ครับ
ซึ่งมันจะเป็นตอนเช้าตอนตื่นนอน
ค่ะใช่
อืม
นะฮะที่เขาจะเรียก มีศัพท์ทางแพทย์เรียกว่า morning stiffness
Morning sickness
stiffness คือมันจะแข็ง
อ่า
อ่ากำก็ไม่ได้
คายก็ไม่ได้
กาคลายก็ไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่บอกเห็นบอกกำเหรียญยังไม่ได้เลย
ไม่ได้ล่วงหล่นหมดเลย
เพราะกำแต่แบงก์อย่างเดียวเลย
<laughs> แต่ปัจจุบันปัจจุบันนี้กำได้แล้วค่ะ
เออ
หนึบเลยค่ะ
อ่า <laughs> กำแน่นเลยนะ แล้วแล้วใครบอกว่าบิมช่วยได้ฮะ
เอ่อคุณปริชัดชวนมาค่ะแล้วก็มานั่งดู อาจารย์ให้ความรู้ค่ะก็ก็ทราบว่าเออ
อืม
มีที่มาแล้วก็มีศัพท์ทางวิทยาศาสตร์แล้วน่าสนใจค่ะ
อือหือ
ก็เลยตัดสินใจทาน
ลองทานดู
ค่ะ
ทานสูตรสีอะไรครับ
สีชมพูค่ะ
สีชมพู
ช่วงแรกก็เหมือนกับ ไม่เต็มที่ค่ะทานสอง สองแคปซูลเช้า
ครับ
แล้วก็น้ำมังคุดเนี่ยซองหนึ่ง
อืม
สามวันค่ะ
อืม
แล้วมาระยะหลังเนี่ยคือทานแล้วก็ลืมๆไงฮะ ทานลืมๆเอ๊ะ มือมันนิ้วมันหายล็อกมันดีขึ้นนะคะ
อืมฮึ
ก็เลย ช่วงหลังเนี่ยก็เลยหลังจาก ปีใหม่มาแล้วเนี่ย
ครับ
เมษาเลยค่ะเมษาก็เริ่มทานเช้าสอง แล้วก็เย็นสองแล้วก็น้ำมังคุดครึ่งซอง
ครึ่งซอง
ค่ะ ค่ะ
เออ
ดีที่เข่าก็ดี
ที่เขาก็รู้สึกเลย
เดินขึ้นสบายเลยค่ะเดี๋ยวนี้
อันนี้สักกี่วันถึงรู้สึกฮะ
วิ่งด้วย ไม่ได้สังเกตเขาเลยรู้แต่ว่าเราจะไปออกกำลังกายด้วยแล้วก็เหตุการณ์พวกนี้มันลืมๆไปเพราะงานมันเยอะไม่ได้สนใจเลย
อ่าใช่ พอมันดีขึ้นอ่ะมักจะลืมแต่ถ้ามันยังปวดอยู่เนี่ยก็จะต่อว่า
ลืม ค่ะ
ว่าไม่หายสักที
แต่นี่ไม่ทราบว่ามันหายไปตอนไหนแล้วก็ ปัจจุบันนี้เดินเดินออกกำลังกายเนี่ยวันหนึ่งอย่างน้อยก็สี่กิโลถึงหกกิโล
โอ้โห อ๋อ
ค่ะ
ก็ไม่เจ็บ
ไม่ค่ะ
ไม่กลับมาไม่ปวดไม่เมื่อย มีผลข้างเคียงอะไรไหม
ผิวพรรณสวยขึ้น มีคนทักนะคะ
แหม คนยิ้มมาข้างๆคนยิ้มนะข้างๆจริงๆแล้วตั้งใจจะทำให้ผิวสวยแล้วฮะ <laughs> ผลข้างเคียงคือข้อ <laughs> ก็ไม่มีนิ้วล็อกกลับมาเยือนข้อเข่าดีขึ้น
ดีขึ้นหมดอะค่ะ
ซึ่งโดยปกติถ้าข้อเสื่อมมันจะลามไปเรื่อยๆใช่ไหมครับอาจารย์
ใช้งานเพิ่มขึ้นมันก็ลามไปเรื่อยๆด้วยอายุด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะด้วยอายุการใช้งาน อ่า
ค่ะ
ถึง
แต่เดินสบายเลยนะคะ สี่กิโลนี่สบายมากแล้วยังเดี๋ยวนี้ขึ้นบันไดเนี่ยวิ่งไม่ได้เดิน
โอ้โห
วิ่งตุ๊บตุ๊บตุ๊บพอใจร้อนไงฮะ
ห้าสิบห้าสิบหกย่างห้าสิบเจ็ดนะฮะ
อ่ะ ค่ะ
ดูไม่ออกเลยนะฮะอ๋อ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
เออนะฮะเอาละก็ได้สุขภาพที่แข็งแรงกลับมา
ค่ะอยู่ร้อยปีค่ะ
นะครับ อยู่ร้อยปีนะครับขอบคุณมากครับคุณเล็กครับรู้ตัวหรือทราบผลการวินิจฉัยของคุณหมอว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเมื่ออายุเท่าไหร่ครับ
ขอบคุณมากอาจารย์
เอ่ออายุประมาณ ยังไม่ถึงห้าสิบนะคะ
โอ้โห
อันนี้ป่วยนานนะคะเพราะว่ารักษาจากโรงพยาบาลแผนปัจจุบันนะคะ
อืม
ประมาณสามปี ค่ะ
ตอนที่เริ่มเจ็บแล้วคุณภาพชีวิตเป็นยังไงฮะ
ทรมานค่ะเวลานั่งเราก็ปวดนอนก็ปวดแล้วกลางคืนจะเป็นตะคริว
ทั้งสองข้างหรือข้างเดียว
สองข้างค่ะ
สองข้างเลย
ค่ะ
คุณหมอคุณหมอบอกว่าเสื่อมรุนแรงแค่ไหนไหมฮะ
ก็ กระดูกบาง บางมากค่ะเกือบจะต้องผ่าเข่า เพราะว่าจะ
เกือบจะต้องผ่า
ค่ะแล้วแล้วปวดนะคะ ปวดแล้วก็บวมสองข้างนี่ก็จะห้อยลงไปเลย
อืมอืม
นะคะแล้วมันจะร้อนเผาๆในกระดูกแล้วก็ที่ขาสองข้างหัวเข่าสองข้างเนี่ยค่ะ
ครับแล้วใช้อะไร ในการช่วยประคองในการที่จะต้องเดินเหินหรือว่าใช้ชีวิต
เออไม่ไม่ประคองค่ะไปพบแพทย์
ทำไมตอนนั้นไม่ตัดสินใจผ่าเปลี่ยนซะ
อ๋อ <laughs> ดิฉันไม่กล้าเพราะว่าเห็นรุ่นพี่เขาไปผ่าแล้วเขาไม่ได้หายขาดนะคะเวลาเราไปเราจะเจอก็จะคุยนะคะชอบคุยหาประสบการณ์ว่าผ่าแล้วดีขึ้นไหมคะ
อืม คือพูดง่ายๆก็มีการศึกษา
ดิฉัน ค่ะ ใช่ค่ะ
มีการสอบถามจากผู้ที่มีประสบการณ์มาแล้ว
สอบถาม ค่ะ
สรุปว่าไม่ตัดสินใจจะ
ไม่
ผ่าตัด
ไม่แน่นอน <laughs> ไม่ทำแน่นอนเมื่อปีห้าห้าลูกสาวก็ไปค้นพบ ดูใน Google ดูใน YouTube เนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะก็เจอของ APCO เนี่ยค่ะ
อืมอืม
การวิจัยลูกก็เอามาให้นะคะผลงานวิจัยของอาจารย์ก็ ทานไปหนึ่งอาทิตย์ หยุดยาแผนปัจจุบันทุกอย่างหมดเลยค่ะ
โอ้
หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปดิฉันก็หายปวดหายบวมแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นนะคะสิบห้าวัน
อ่าฮะ จากที่ได้สัมผัสงานวิจัยของ Operation บิม
ค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นเลยเหรอฮะ
ดีขึ้นค่ะอันนี้เป็นความเป็นจริงนะคะ
สามารถเดินหรือว่า
เดินก็สบายค่ะไม่ปวดแล้วก็ไม่บวม
ออกกำลังได้ไหมฮะ
นะคะ ออกกำลังก็ได้แต่เราต้องทำตาม
ตามวัย
ตามวัยของเรานะคะไม่ไม่หักโหมนะคะ
เออเออ เออฮะ
คือทำตามวัยค่ะ
ยืนในเวลานานๆไปวัดไปวา
ยืนได้ ไปได้
นั่ง
พับเพียบได้
พับเพียบได้โอ้โหเยี่ยมเลย
ใช่ค่ะ ครั้งสุดท้ายนะคะ ทอดผ้าป่าเก้าวัด
ครับ
เมื่อเดือนสิงหา
อืม
เก้าวัดก็จะต้องถี่ถี่ถี่เก้าวัด
ต้องต่อกันนะฮะ
ขึ้นลงรถขึ้นลงรถสบายค่ะ
ไม่ต้องมีใครมาพยุงไม่ต้อง
ไม่ไม่ต้อง
โอ้ยสบายเลยนะฮะเออ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถือว่าคุณภาพชีวิตดีกว่าเดิมไหมฮะ
ดีค่ะแล้วก็หนึ่งปีเราจะต้องตรวจสุขภาพหนึ่งครั้งนะคะ
อืม
ยังก็ต้องไปขอหมอ ตรวจ
ว่า
ขอตรวจเลือดนะคะ แอล ดี แอล ดี เอส อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
คุณหมอ บอกว่า แถมไตให้อีกอย่าง เพราะว่าคือต้องต้องตรวจให้ครบเซต
อ๋ออ๋อตรวจไตด้วยอ่าค่าการทำงานของไตเป็นยังไงครับผล
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ทุกอย่างดีหมดสมดุลหมดเหมือนที่ของอาจารย์ว่า
เออ
งานอาจารย์งานวิจัยดิฉันทานไปแล้วคือคืออันนี้ความเป็นจริงทุกอย่างค่ะ
ครับครับ
ว่า คุณภาพชีวิตเราดีเราไม่ป่วยเราไม่เวียนหัว คนสูงวัยขนาดนี้จะเจ็ดสิบแล้วเนาะตื่นมาไม่เคยเวียนหัวไม่เคยปวดหัวและไม่เหนื่อยด้วย
อืม เออ เออ
ค่ะ
ต้องถือว่าเป็นเป็นผู้สูงวัยที่ดูแลสุขภาพอย่างดีมีการตรวจสุขภาพเป็นประจำแต่นี่ไตก็ปกติดี
ค่ะ ใช่ค่ะ ปกติค่ะ
ค่าเลือดปกติดีทุกอย่าง
ปกติค่ะ ดีทุกอย่าง
โอ้โห
คุณหมอถึงบอกว่าเออผลเลือดของคุณป้าดีมาก
อืมอืมอืม
ค่ะ แล้วปีหน้าหนึ่งปีพบแพทย์หนึ่งครั้งอ่ะใครอยากได้สุขภาพแบบนี้บ้างคะ
โอ้หนึ่งปีพบแพทย์แค่หนึ่งครั้ง
ใช่ไหมคะ อ่าเราพบแพทย์หนึ่งครั้งค่ะ
เริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมแข็งแรง
ใช่ค่ะ
เออ
คุณป้าไม่เป็นไรผลเลือดผลอะไรคุณป้าดีหมดทุกอย่างดีหมดหลังก็ไม่ปวดนะคะ
ครับ อืม
ไตเราก็ปกติค่ะ
นี่ต้องบอกว่าเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม
ดีกว่าค่ะ
มากๆนะครับเอาละ
ดีดีดีมากๆเลยค่ะ
ครับผมขอบพระคุณคุณวิภามากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะ
ยังมี
คือตอนตอนแรกเลยนะครับ คือผมขับรถกลับมากลับบ้านนะครับ แล้วก็ลงจากรถก้าวขาไม่ออกนะครับ มันรู้สึกว่าปวดตรงหัวเข่าทั้งหมดเลย
อืม
ทีนี้ผมก็ทนอยู่ ทนอยู่จนกระทั่งว่ามันเจ็บปวด ทนไม่ไหว ก็ทาง ออกแฟนผมและลูกบอกว่าพ่อ ไปโรงพยาบาลเถอะ จะได้รู้ว่าเป็นอะไรเสร็จแล้วผมก็ไปโรงพยาบาลมานะครับ
ค่ะ อืม
ผมไปพบมาสามหมอนะครับ ทีนี้หมอบอกว่าลักษณะอย่างนี้ก็ ตามฟิล์มเอ็กซเรย์บอกว่าเป็นโรค ข้อข้อเสื่อม ข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ
ทีนี้ผมก็ได้รับยาจากหมอก็คือว่ายาแก้ปวด ยาคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็ยานวด ครั้งหลังสุด ผมไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปเจอเพื่อน
ค่ะ
เพื่อนก็บอกว่าอาการก็ดีขึ้นมาก
ค่ะ เพื่อนที่แนะนำนี่แสดงว่าเพื่อนมีอาการปวดข้อเหมือนกัน ปวดเข่าเหมือนกันแล้ว
ไม่ใช่ครับ
ยังไงคะ
พวกก็เป็นเบาหวานนะ
อ๋อ เป็นเบาหวานค่ะ
เออเป็นเบาหวาน
ค่ะ
ทีนี้ก็บอกว่าเนี่ยก็กินตัวนี้ไปนะครับ
ค่ะ
ก็บอกปัจจุบันนี้เขาก็ก็สบายแล้ว
อืมคือ
นะ
คือดีขึ้นแล้วค่ะ
ดีขึ้นแล้ว ผมก็เลยมาเปิดเน็ต
ค่ะ
พอเปิดเน็ตเสร็จปั๊บ อ่านดูในเน็ตแล้วก็รู้สึกว่าเออไม่มียาไม่มีสารเคมี
ค่ะ
ผมก็เลยโทรศัพท์สั่งซื้อเลย ลักษณะการลุกการเดินของผม ไปไหนยังไงก็จะนี้เดินห้างเดินอะไรก็สบายหมด
อืม คุณ
เนี่ยครับ
คุณภาพชีวิตดีขึ้น
คุณภาพชีวิตผมก็ตอนนี้ก็เดินเดินห้างได้ได้แล้ว
อืมสบายใจแล้ว
สบายใจนะครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วมีปัญหา ตอนนี้รู้สึกปวดเข่าและเริ่มเข้าข่ายข้อเข่าเสื่อมแล้วอยากจะฝากยังไงบ้างคะ
ถ้าไม่เจอด้วยตัวเองผมก็ไม่ค่อยเชื่อ ทีนี้ผมอยากจะเชิญชวน นะเพื่อนฝูงนะครับ หรือว่าคนที่ได้ดูรายการนี้นะครับ
ค่ะ
โปรดตัดสินใจเถอะว่า ประสบการณ์ที่ผมได้มาเนี่ยมันได้กับตัวผมเอง แล้วมันดีขึ้นจริงๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่เชื่อก็มาลองดู
ค่ะ
นะครับมาลองดูได้เลย
ก็ เจ็บเจ็บเข่านะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วมีอาการเจ็บเข่านะคะ
ค่ะเจ็บจน จนแบบเดินไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ไปออกไปไหนก็ไม่ได้ต้องอยู่กับบ้านเดินไปไหนก็ลำบาก
จากคนที่เคยเดินได้เป็นปกติถูกไหมคะ
ตอน ใช่ค่ะ
อยู่ดีๆก็เจ็บขึ้นมาแล้วก็เดินไม่ได้เลย
เจ็บค่ะเจ็บเจ็บสลับกันอะบางทีก็เจ็บ
ทั้งซ้ายทั้งขวา
เจ็บมากเจ็บน้อยเจ็บไปถึงเล่าไปถึงข้างหลัง
อืม
ไปถึงไหล่อะไร
ค่ะ
ก็ไปหาหมอ
ค่ะ
ก็กินยาก็แพ้แพ้ยาเพราะว่าขาบวมเท้าบวม
คุณหมอว่ายังไงคะ
ค่ะ
อ๋อคุณหมอให้ยาแก้
ก็ให้ใครยาคลายเส้นยาแก้ปวด
ค่ะ ก็แพ้ยาขาบวม
แพ้ยา ขาบวมตุยเลย
อืม โอ้
เวลานั่งรถ นั่งนั่งนะไม่ได้ขับนะคะนั่งกระแทกทีเจ็บเจ็บหลัง
ค่ะ อืมค่ะ
เจ็บมาก
ค่ะ
เจ็บจนแบบทรมานนะคะ
ค่ะ
ลูกชวนไปกินข้าวอย่างเงี้ยบอกแม่ไม่ไปแม่ขออยู่บ้านเถอะ
อืม
เวลาขึ้น ขึ้นข้างบนนะคะต้อง ต้องมือต้อง
คอยพยุงจับเสาจับราวไว้
เสา แบบอ่ะ ใช่ค่ะต้องค่อยๆก้าวเทียก้าวเทียก้าวเวลาลงมาเสียงก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วมาเริ่มเอ่อสนใจตัวผลงาน
ผลงานของอาจารย์ค่ะอาจารย์พิเชษก็
ของ อาจารย์ได้ยังไงคะ ค่ะ
เจอที่รายการนะคะฟ้า
ดูทีวีอยู่เหรอคะ
ดูทีวีค่ะ
ค่ะ
ก็สนใจค่ะแล้วแฟนก็บอกอืมดีนะของอาจารย์นี่ดีนะคะ
ค่ะ
มีอาการ
งานวิจัยรับรอง
วิ งานวิจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยขับรถมาขับรถมาก็ยังเดินมาก็ยังเจ็บเท้านะคะเดินกระเพกกระเพกมาหาเป็นพี่เป็นเยอะนะต้องกิน
ค่ะ
กินไอ้นี่ด้วยค่ะ ไอ้น้ำอ่ะน้ำมังคุดด้วยอะไรด้วย
น้ำมังคุดค่ะค่ะ
ปรากฏว่าสามวัน เอ้ยทำไมเราแบบสบายอ่ะไปไหนอยากไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปห้างไปเลยก็อยากไปซื้อของอยากสามวัน
สามวันนี่คือคุณภาพชีวิตดีขึ้นเลยเหรอคะ
สามวัน ข่าวค่ะ
อ๋อ
ก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะสามวันก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ตอนนี้ก็ไปไหนมาไหนก็ปกติขับรถก็ได้ปกติแล้ว
คุณภาพชีวิตดีเป็นปกติแล้ว
ดีมากเลยค่ะสุดยอดเลย
ดีมากเลยค่ะ